ข้อความไหม ไม่เห็นข้อความนะ เฮ้ย เมียนมาแฟน วินแซนดาซู เป็นไง จบมา20 ปีแล้ว ใส่ได้อยู่ไหมฮะ ไม่ต่างกันหรอกฮะ ผมก็จบมาจะ10 ปีแล้ว สวยสวย ดีใจ ที่เจอความนะดีใจเช่นเดียวกันนะฮะ จบไม่นานเองจริงมากเมล thank you ชิเตชิเต กรอบรูปไอ้มันหนักนะสิ เอาไงดีมันหนักอ่ะ ปึ๊บได้ไหม ได้แหละได้อยู่ แล้วก็แชม เหลือของเด็กอีกชิ้นจริงเหรอ อ๋อของเมื่อวานต้องรอแป๊บนึงนะ อันนี้ hand cream แน่เลย คุณน้องโอ๊ตเล่นแบตเยอะใช้ hand cream บำรุงมือบ้างไหมครับ พี่ดวงดาว พี่ดวงดาวมาแล้ว พี่แนนนั่นเอง พี่แนนของคุณนะครับ ใช้ hand cream สอง เอาให้หน้าสัมผัส พี่แนนอยู่นี่ พี่ฝากพี่ฮิมไปอ๋อเหรออ๋อนั้นพี่แนนไม่ได้มาใช่ไหม ทาก่อนเลย รักเหมือนกันนะครับ แอซิสฮัลโหล มาโคราชอยากไปเหมือนกัน ASMR no What is this hand cream แนนบอกตั้งชื่อลูกว่าภาสกร จริงเหรอ พี่แนนท้องเหรอ คุณแนนคุณท้องเหรอ คุณท้องเหรอ ฮะ ยังเมื่อไหร่จะท้องอ่ะ กำลังจะทำลูก จะท้องวางแผน ลูกชื่อภาสกรเหรอ ต้องอะไรไหมต้องเขาเรียกว่านะซื้อลิขสิทธิ์เปล่า ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่นะ อ่ะต่อไปก่อนต่อไปก่อน ลูกจะดื้อไม่ดื้อครับ ลูกจะน่ารักนิสัยดีอ๋อแฮปวี่ อ๋อมาถุนเดียวกันพี่พิมมี่ไง พี่พิมมี่ขอบคุณครับ มาพร้อมกันเลยมาพี่แนนพี่พิม คาดว่าจะได้ใส่นะถ้าตรงไซส์ ไซส์อะไรอ่ะ 42 ได้ใส่อยู่แล้วเดี๋ยวต้องหางานที่เหมาะกับรองเท้าคู่นี้ ขอบคุณนะฮะ เก็บไว้อย่างดีเพราะเดี๋ยวอันนี้จะเก็บไว้ในบ้าน ครับพี่พิมมี่ Unboxing อะไรอ่ะอันนี้มีโน้ตไหม ไม่มีโน้ตอ่ะ ไม่มีโน้ตนะอันเนี้ย แต่นี้เป็นปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บอ๋อโอเคขอบคุณนะครับไม่มีโน้ตอ่ะอันนี้ของใครไม่รู้อ่ะ อันนี้กล่องสุ่มอยู่นี่ อ่ะต่อไปไม่รู้เป็นของพรุ่งนี้หรือว่าเป็นของวัน ไม่รู้เป็นของวันเมื่อวานหรือว่าเป็นของตั้งแต่ สมองเป็นอะไรวะ ที่จีน นะฮะ English speak English Hello พี่วิตีแบตเรียกนะตีแบตเรียกหน่อยอ๋อนี่ไง จากพี่มุ้ยโอ๊ตจากพี่มุ้ยเป็นกำลังใจนะครับพี่มุ้ยขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเก็บข้อความไว้ดีกว่า สวัสดีครับ เธอก็น่ารักจริงเปล่าพี่สอง พี่มุ้ยอยู่ไหมพี่มุ้ย พี่โอ๊ตฮัลโหล อยากใส่ชุดคุยเหรอพี่แพรรี่ แล้วว่าไงหลังไม่หงายค่ะ ตีแบตเป็นของขวัญคืออะไรอ่ะ อุ้ยลาคอสสวยอะเนี่ย ตรงไซส์หรือเปล่า ตรงแค่42ขอบคุณนะครับพี่มุ้ย